อืม เออมาเออ
อ้ำอ้ำเอาด้วยอ้ำจะรอดไหม
เออ
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวนะ
อยู่กับอยู่กับไอ้นี่อยู่กับควานกลัว กลัวก็ยืนดูเฉยๆถ่ายรูปไว้
เออ กลัวก็ยืนดูเฉย
เออถ่ายรูปไว้
โอ้ยมันเตี้ยมากเลยอ่ะท้องมันเตี้ย
ก็ก็ก็รอดไงไอ้ไอ้เอาไหมรอดไหม ไม่ เออ
ๆถอย
เรื่องมา
โอ้เดี๋ยวไม่มีใครกล้ารอดเลยเดี๋ยวแม่สาลี่จัดให้
จับเอง
จัดเองเลยทีนี้
รอดมาแล้ว
ใช่ไหม ตอนนั้นป้านากับแฟนเขากับลูกชายก็มาโหลดเหมือนกัน
เหรอเขาก่อนมากับยายเพน
วัด คนมันเล่นดิ้นเรานี่
เจ๊ปารี ยายเพนเจ๊ปารีแล้วก็
โอ้ยเนาะวัดปะมึง อีนางงามเนี่ยเนาะกี่ปะมึง เฟ้อเฟ้อ เฟ้อ เออเออเดี๋ยวโดนตีไดเออเออเออดูทุบทำหน้าเออเดี๋ยวโดนตีไดเออ
ตีทุบนี่ทุบดุนะ
ไม่พอใจนะครับไม่พอใจ ไม่ว่าเล่นดินไม่พอใจ
นี่ ดูทุบก่อนถืออะไรเนี่ยดูดิ
เออ เออ
เขาถือนี่ด้วยนะดูดูดูเห็นไหม
เออ เออ
เห็นไหมควานน้อย เนี่ยเห็นไหมอ้ำเห็นว่าถ้าเขาถืออะไรเนี่ย เขาถือเขาเรียกอะไรนะ ตะขอ
น่ะแม่สาลี่จะมาลอดท้องพี่ใหญ่กับแม่วาดนะคะนี่ เอออายุทูบเออ
ยูทูบเอาจริงนะ
ด่าเลยด่าเลยทุบมันดื้อ
ทูบเอาจริงนะ
แม่วาดดื้อ เนาะ เนาะเออ เออมึงว่ามัดเออ ว่าคำสิงเช็ดน้ำลายหน่อยคำสิง
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
โอ้ยคำสิงนี่
เปลี่ยนชื่อใหม่ละ หน้ามันเหมือนในชินจังไหมดูอ่ะ ฮะ อ้ำอ้ำเคยดูไหมชินจังอ่ะหน้าเหมือนไหมดูคิ้วมันก่อนหน้าเหมือนชิน
ป้ากี่
เนี่ยเป็นชินจัง
เท่ากี่มึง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 
จัง
เอาของเจ้าของมีก็บอกกินได้นั่น
อันนี้เหรอปุ้ย
ใช่
เป็นอาชินจัง คมดิ
คมสี่เล่ม
อ่าแล้ววันนี้ ไม่มีกล้วย
ไม่มี
เท้าเปื่อย
ย่อต่ำย่อต่ำ
มาเจ็บนะเจ็บนะมามาเจ็บนะ มา
คำสิงนางคำสิงวางโทรศัพท์ไว้ก่อน
ครับไปดูโย เนื้อรอดเลยครับ
ไม่มาคนเดียว
คนเดียว มาสามคนรอดคนเดียว
หารอดยากนะครับนี่ง่ายนี่
ย่อเอาแม่สาลี่ย่อเอา รอบสามรอบแล้วแม่สาลี่ว่าโอ๊ยปวดหัวเข่า อาทุบมานี่ คำสิงมานี่
ค่อยเดินอาเจีย ค่อยเดินนะค่อย
ทุบไปไหมนั่น
จูเน่จูเน่ไปจูเน่ไปจู
โอ้ <laughs> คำสิง
โอ้ยจื้อ
เออไม่ว่า
คนเจ้ามาว่าให้มันสักตัวนี้ที่ห้าด้วยเลย อ่าบุญที่
<laughs> ยูทูบ ยูทูบจ่ายค่าคายด้วยเด้อ ยูทูบ คำสิง
กูดไหมวิ่งกูดเอากูด กูดกูดกูด
นี่ครบแล้ว สาธุวะทุบ เออแมงวันกัดนั่น ตีวะนั่นแมงวันกัดนั่น
แมงวันมันตัวขนาดนี้เลยเหรอ
วันใหญ่
แมงวันใหญ่
แล้วนี่
กัดเจ็บ
ไม่หายสักทีมันหลายปีแล้วนะ
เป็นกับเส้น
ฮะ
เขาเรียกหาสมุนเป็นข้างใน
แล้วมันก็จะมี หนองออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
หายาก
เออเห็นมาหลายปี
จากเส้น รักษาจนขี้เกียจ ตัวนี้เป็นเส้น มันอยู่เป็นเอ็นนะครับมันเกิดจากจากเอ็นใหญ่เนาะ ใหญ่
ที่เท้าเปื่อยอะ ทำไมที่ใหญ่เป็นตัวเดียวอ่ะ
ไม่เปื่อยครับป้องกันไว้ เพราะหน้าฝน
อะไรอ่ะเขาเรียกอะไร ของใคร ของทูบมั่งน่ะ
ไม่ว่า
อ๋อแมงวันดูดิ
เรือครับเรือไม่ใช่แมงวันเขาเรียกเรือครับเรือ
มันจะกินของช้างอะนะวัวควายมันกินไหม
กินสิกินวัวควายก็กินเหมือนกัน
เลือด
เลือดกินเลือด
ถ่ายรูปไหมครับไปถ่ายรูป
เอาเอานี่นี่เดี๋ยวก่อน
ถ่ายรูป
เอาแล้วไม่ถ่ายให้เหรอ
ถ่ายถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอไม่ส่งไลน์แล้วนะแล้วถ่ายดิถ่าย
มา ครับมามาถึงแล้วถอย
โอ้
เรียนถอยถอยไปนู่น
ยใหญ่
ดูถอยมา ถอยมา
อ้ามมันถ่ายเปล่า
มาครับมามาเร็วมา
มาไปปะ
อยู่กับควานช้างแล้วอามไปลูกไป
มาครับมามาเอา เอา กล้องครับเอาจับเลยครับจับงานเลยเอา
เออคำสิง
เอากินเจ้าไปกิน
โอ้หล่อเว้ย โอ้รูปหล่อเยี่ยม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  ขอบคุณค่ะ ผู้ใหญ่นี่นิ่งจริงๆมาทีไรก็ได้ โค้กนี่ไม่เคยมีใครได้รอดใช่ไหมมีป่ะ
ยากครับน้อย
ควานออสจะไม่กล้ารอด
ยากยาก
มันเร็วครับขาเขาจะเร็ว
เอาแล้วถ้าปกติก็เร็วอ่ะ
ครับ
โอ้ยขนาดใส่ถุงเท้าให้ยัง
คนคน
ดีเลย
คนรอดไม่ค่อยได้หรอก
เออมาทีไรก็ไม่เคยได้รอด
มันไม่เตือนระวังนะครับถ้าผูกคอไว้ได้ โค้กนี่มันเร็วครับ
โอ้คันคัน
เร็ว บอกเลยว่าเร็ว
ขนุนก็ขนุนก็ยังไม่มีใครรอดเนาะ
นี่เพิ่นสิทายนี่
มาครับถ่ายรูปมามาครับมา
ไปยืนถ่ายกับยายใหม่
นี่มายืนสองคนก็ได้นะ
มานี่ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมาด้วยไม่ต้องกุมา
มาครับมามาถึงแล้วมา
เธอด้วยมาให้ให้ปุ้ยถ่ายให้
ยืนมา ยืน ถอย
เครื่องอ้ำดีกว่า
เอาเครื่องห้องก็ได้ปะ
ถือถือ
ค่อยส่งมาแม่
เดชมาถึงแล้ว
ไปฟังแม่วาดได้ไหม
มาครับมา ได้ครับ
มา
มาครับเอายืน
โอ้ป้าตัวเล็กมากอ่ะ
ยืนครับยืน หันหน้าไปครับ มาถึงแล้วตูไปอยู่ข้างหน้าไม่อยู่ข้างนอกหรอกอยู่ข้างหน้าครับเออ เออ เอาเลยโอ้ย ดีดูเลยดูหน้าใหม่
โอเค
เอาเลย
เฮ้ย
จับดูได้ครับเอา ว้าเป็นกีฬาจริงป้าวัด ไม่ใช่ใช่ตัวนี้เลย มาวัด
อ่า ขอบคุณค่ะ
น่ายิน
งาเย็น
ตรงนี้ไม่ใช่ว่ามันจะหาให้ง่ายๆนะใหญ่ทำไมจึงแตกให้ก็ยังสงสัยอยู่
เฮ้ย
ตอนก็ให้ละ
อ๋ออันนี้มันแตกเหรอ
แตกนานแล้ว
อ๋อ
ตอน
ครับอย่าอย่าไปถึงเลย
ตอนนั้นไง
เออใช่
มันใหญ่มันไม่
ไม่ของขนุนไม่เหรอที่กระเด็นออกมา
เป็นไปไม่ได้
ไม่อันนี้ที่ที่ใหญ่ตกตกมันไงตกมัน
ดูบนหายพอดีครับ
ตกมันตอน
มันใหญ่มันมันเป็นเป็นไปไม่ได้ที่มันจะนี่ธรรมดามันไม่แตกง่ายๆนะงานมันเลย
ตกมันตกมันตอนนั้นชนต้นไม้ แต่ก่อนชนต้นไม้เท่าไหร่ก็ไม่เคยแตก นั้นตรงกับวันเกิดฟ้าชายรัชกาลที่สิบพอดีเลย
แต่เราได้ไปแบกงาของใครนะของพ่อ
อ่า
ของทุกคน
เออ
ชุมพล
จำได้แบกไอ้นี่นะนนนนนแบกมันมาไป
<laughs>
คู่หนึ่งอ่ะโอ้ยเสียดายเนาะ
อ่า <laughs>
ได้เป็นแรก เสียดายจริงๆนะ แต่เราก็ว่าเออเราได้นั่นแล้ว เราได้ไปนั่น แต่งาของจำปาก็ไม่สวยเนาะเบียด
ใช่มันเบียดมันใหญ่อยู่แต่มันเบียด
มัน เบียดเสียดายจังเลย
ใช่ถ้ามันมันออกเหมือนโค้กจะสวยมากเลยนะ
สวยสวย
อืม
ถ้างาเขาเหมือนพ่อจะสวย
ดูสวย สวยไหม
เรียบร้อยแล้ววันนี้แม่สาลี่หายไปหลาตั้งนาน
เขาว่าเขาเงียบจะจะกดนั่นก่อนจะเซอร์ไพรส์แหมช่างมี่นั่นแหละ
วันนี้จะมาเซอร์ไพรส์
มาแตกเพราะช่างมี่
<laughs> ความผิดของช่างมี่เลยนี่
ก็อุตส่าห์ว่าไม่
เออ ก็บอก
ไม่เอาเบอร์ปุ้ยแล้วนะว่าถามว่าก่อนออส
ก็บอกว่าช่างมี่รู้ เอฟ ซี ก็รู้ทีเนี้ย
เออแล้วดันมาออกไลฟ์สดอีกโอ้เขารู้กันหมดเลย
เพราะว่าช่างมี่เขาเป็นผีโปบไง ช่างมี่เขาเป็นปอบนะแม่สาลี่จะบอกให้
อืม เป็นปอบได้ไงปอบนี่นี่จะบอกให้
<laughs>
ทำไมรู้ป่ะ ไอ้ไอ้หมู่บ้านปอบอะรถบ้านป้าเติมอะ
<laughs>
บ้านป้าเติมอะ เออเขาเห็นแหวนงาช้างเห็นแหวนหางช้างเขาบอกเขาอยากได้ถามว่าเดี๋ยวได้เขาบอกว่าปอบมันกลัว
อ่า อ่า
เชียงละจริงละ
เครื่องรางของขลัง
เขาบอกว่าปอบมันกลัวนะ
I can show can show
ได้ได้หางช้างเนี่ยเขาให้ให้แหวนหางช้างเข้าไป แล้วนี่ แล้วแล้วแล้วมีคนจองก็ยังแหวนพี่ใหญ่อะ
มีแล้วไม่รู้จะคบกันหรือเปล่า
หางพี่ใหญ่
แล้วรอดูก่อน แต่สายเดียวน่าจะได้เยอะอยู่ มัน
ไม่เอาสายเดียวอยากได้แบบนั้น ไอ้น่ะ
<laughs> ไปแล้วเดี๋ยวหาแหวนให้แม่สาลี่ก่อน
แต่หางพี่ใหญ่ก็มีแต่
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีจ้า